เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
เฮ้ยจ่ายเงินด้วยห้าร้อย
ครับค่าค่าอะไรครับลุง
ค่าเบิกรถ ไอเฉินสั่ง
อะฮะ ฮะ
ไอเฉินสั่ง
ที่จ่ายให้คนอื่นเขาข้างนอกเขาต้องจ่ายเราลุง
ไม่ไม่ใช่มึงต้องจ่ายไอเฉินมันสั่งแล้ว
ให้ให้ผมจ่ายลุง
ใช่เพราะว่ากูไม่มีตังค์เลยไงไอเฉินบอกแล้วอะลุงทำกูไม่อยากไปขอเงินมันไงกูก็เลยบอกมันก็เลยบอกกูว่าอันลุงงั้นลุงทำงานที่นี่ก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อลุงกระเป๋าเลขอะไรครับ
กระเป๋าเก้าสามตัวครับ ขอบคุณครับ
เลขกระเป๋าแล้วเลขกระเป๋าสวยซะด้วย
เจี๊ยโคตรคูล
แป๊บนึงนะครับ กระเป๋าเก้าเจ็ดหกครับ ขอแป๊บนึงนะครับ
เอลวิสมีคนเดียว
ใช่ใช่ใช่ไหม
น่าจะใช่ละ
ไม่ใช่
ใช่แล้วแหละ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงเหมือนไอ้สายฟ้าเลยอ่ะ
เอ่อ
ชื่อเอกะลุง
ไม่ใช่สายฟ้าครับสายฟ้า
เอาไอ้กะเหรอ
ใช่ครับ
ว่ามันจะตายห่าอยู่แล้วเว้ยพี่มึงอ่ะใช่พี่มึงปะ
เป็นน้องครับ
เออน้องมึงจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเรื่องผู้หญิงอะอยู่ที่นู่นอ่ะ
ที่ไหนครับ
มึงสันดานเหมือนกันปะ
ที่ไหนครับอันนี้พูดถึงที่ไหนครับ
ที่แฟม
อ๋อน้องผมมันอยู่แฟมเหรอครับ
ใช่ ตอนนี้มันกำลังตีกันเรื่องผู้หญิงอะมึงเหี้ยเหมือนมันไหมถ้ามึงเหี้ยเหมือนมันกูจะได้ไม่คุย
อ๋อไม่เหมือนครับ
เอาเหรอโอเค
เรื่องผู้หญิงมันไม่อยู่ในความคิดผมครับ
งั้นทำอะไรเนี่ยซื้อขายอะไรอะ
อ๋อไม่ได้ซื้อขายครับพอดีเข้ามาหาน้องๆครับ
มึงมายืนที่นี่มึงต้องเสียห้าร้อย เลขเก้าสามตัว
ตรงนี้มันแลนแก๊งผมนะลุง
ใช่ไอเฉินสั่งกู
อ๋อ เงินผมยังติดลบอยู่เลยครับ
ไม่ได้มึงต้องจ่าย เพราะดูไว้ยังจ่ายเลย มึงเป็นใครมึงไม่จ่ายอ่ะ เอามาห้าร้อย
กระดกลิ้นด้วย
โอ้ยผมเงินติดลบจริงๆครับเนี่ยโทรศัพท์ผมยืมเขาอยู่เลย
มาห้าร้อยก็เอาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์เขาไม่ใช่โทรศัพท์ผมซะหน่อย
มีอะไรไหม ที่มีค่าห้าร้อยอ่ะยืมมึงยืมคนข้างๆดิ เนี่ย
ไปตามหาเสียง
ผมมีแป้งสงกรานต์เอาไปก่อนได้ไหมล่ะ
เอามาแป้งสงกรานต์
แป้งสงกรานต์แพงมากลุง
มานี่นี่เอาแป้งสงกรานต์มานี่แป้งสงกรานต์มานี่เป๋าสิบสองสิบสองมานี่
เก้าสามตัวกูเอาเองกูเอาเอง
สิบสองสิบสองมานี่
เรียกอะไรนะครับ
สิบสองสิบสอง
ไม่ได้มึงเอามาให้กูนี่
โอ้โหลุงเป็นไรเสียงแหบเลย
น้ำมะนาวไหมลุง
เอาแป้งมา
ไอ้ลุงเดินมานี่
งั้นมึงปากกูก็ได้เออไอ้เหี้ย เออเยี่ยหน้าเหมือนมึงได้สัตว์
ผมคืนไปแล้วนะครับโทรศัพท์
ครับครับผม
ขอบคุณมากครับ
ลุงไปซื้อชุดอีกทีดิมันจะได้ save แป้งไว้
ไม่เอาดิมันไม่คูอะ
ไม่มันเอาออกได้มันเอาออกได้
ไอเฉินไปไหนแล้ว
เห็นไปแล้วครับลุงพี่เฉินโดนปรับพี่เฉินโดนปรับไปห้าหมื่นเนี่ยไม่มาได้ airdrop
เอาเหรอ
ใช่ครับเขาไม่อยู่
เดี๋ยวกูเป็นคนนำเองถ้าอย่างนั้นอะ
อ๋อจบไปแล้วครับลุงตีสอง
เอาเหรอไม่ทันนะดิ
ใช่ครับ ไม่มีใครอยู่เลยลุงมันจบแล้วไง airdrop ตีสองอ่ะไปกันหมดแล้ว
เดี๋ยวกูต้องดูหลายแก๊งเลยกูต้องดูแลดูไว้แล้วต้องไปดูแลโอเวอร์อีกอะ ส่งเงินกันบ้างยังพวกมึงอะ
ส่งทุกวันครับลุง
วันเท่าไหร่
สี่หมื่น
แล้วส่งกูบ้างปะ กูขอห้าร้อยบอ
ตัวแล้วครับ
ขอห้าร้อยบอ
นี่ผมให้ลุงพันหนึ่งลุงกระเป๋าเลย
เฮ้ยเหี้ยเลขเก้าสามตัวเทปล่ะ อะไรอะ
ลุงขึ้นรถมาลุงขึ้นรถมา
ไอ้กูต้องแดกอาหารวะกูมีนี่มา กินอาหารยังไงวะไปกินที่ไหนอะ
อาหารลุงมีอะไร
ไม่ได้ละได้ละ
นี่
มึงน่ารักขึ้นนะเนี่ย
พาลุงไปแค่นั้นแหละ
ไปไหนอะ
พาลุงไปหาตังค์ไงพันหนึ่ง ยาก็ไม่อยู่เงียบชิบหาย
มันเป็นลูกกูปะ
ลุงรับผมเป็นลูกเหรอ
กูเบื่อหน้าไอแวนละ
เอ้า
มันหายเนี่ยตอนกูมาเนี่ยไอสัตว์
ผมโทรหาให้ครับ ไอแวน พ่อมึงมา เออเดี๋ยวชุดปลาฉลามด้วยเนี่ยตัวเบลอเนี่ย มึงไม่มาหาพ่อมึงไงมึงไม่คิดถึงพ่อมึงไงพ่อมึงมาหาเนี่ย
มันอยู่กับสาวหรือเปล่าไอ้เฮียเนี่ย
มึงพูดมาได้ว่าผมเปิดกาชาพ่อมาหาแท้ๆไอ้แวน
ไอ้พากูไปเลยพากูไปเลยพากูไปหามันเลยพากูไปหามัน
ไอ้ลูกเนรคุณ
กูอะไรเดี๋ยวกูไปหา อ๋อกูให้กาชามันไปสองพันลูก
แลนเขียวแลนเขียว
ไอ้เดี๋ยวกูไปหามันมึงบอกมันดิเดี๋ยวไปเปิดดูก็ได้
ไอ้แวนลุงบอกว่าเดี๋ยวไปหาที่เปิดกาชาอยู่ไหน จี พี เอส มาดิ
มึงไม่รู้จริงเหรอไอ้เป๊ปเดี๋ยวกูโอ้โห
ผมไม่รู้ลุงผมไม่ได้เติมกาชา
นี่อยู่ตรงนี้ มึงนี่ไอ้เหี้ย
ผมไม่เคยเติมสักสักสักลูกอะสักเวฟนึงอะใช่
มึงต้องสนับสนุนหน่อยดิ
สนับสนุนยังไงผมไม่มีตังค์ลุง
เอาเหรอเดี๋ยวกูเติมให้เอาปะ
แล้วแต่ลุงครับ
ไอ้กูยังไม่ได้ให้มึงเลยเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวกูให้มึง
ขอบคุณครับ
นายกมันกูเติมได้อยู่ปะตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเลย
มึงต้องรีบรถของกาชาไว้จริง
ผมน่ารักไหม
ๆฮะเออน่ารักเลยอะกวางแรนเดีย
ลุงไปทำอะไรมาเนี่ยเสียงแหบเสียงแห้งเลยเนี่ย
เพิ่งแข่งจบไอสัตว์
แต่โคตรมันเลยลุงผมนั่งดูอยู่
ได้เหรอเทป่ะเทป่ะเทป่ะเฮ้ยมันกดเดียวกันป้ากับกดมึงอะที่มันชนะแต้มธงอะ
มันอันนั้นมันมันตอนรอบ รอบคัดครับลุงรอบคัดอ่ะ
อืมก็แต้มธงใช่ปะ
ใช่ครับ รอบน็อกเอาท์มันไอ้นี่ไงรอบน็อกเอาท์ที่เอาสี่ทีมมัน มันต้องไอ้นี่อย่างเดียว
อ๋อ
ชนะชนะอย่างเดียวไหนลุงตรงไหนอ่ะ
ข้างบนนะ
หนูมองไม่เห็นคนข้างนอกอ่ะ
ไอแวน
ไม่บ้าไง
ทำเหี้ยอะไร
ราชาบ้า
ลุงลุงเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ลุงเดี๋ยวผมเคลียร์ให้แป๊บนึงนะลุงแป๊บนึงเดี๋ยวผมสแกนให้ไอ้เกลเงียบไอ้เกลเงียบเงียบก่อนเกลเงียบ
ใส่ชุดสลามมาด้วย
มึงรวยยังมึงรวยยัง
นี่ลุงตรงนี้ลุงตรงนี้
นี่นี่นี่
ทำไมกูไม่เห็นมันอ่ะ
มันมันอันนี้ลุงผมก็ไม่รู้มันกันมันอยู่ไหนเหมือนกัน
อยู่ข้างในนี่
เข้าไปไงอ่ะอ๋อมันเต็มแล้วมันอารีนาเปิดกาชาเหรอ
ใช่ครับลุง
ใช่
โอ้เฮียโคตรเท่เลยอ่ะอย่างนี้มันก็ซื้อซื้อซื้อสองสามแสนแม่งก็ต้องอยู่ในนี้ชั่วโมงกว่าเหรอวะไอ้เหี้ยนี้อาหารกับน้ำก็หมดดิ
ไม่หมดป้ามันก็ซื้อไว้ไงซื้อตัวไว้
ซื้อเสร็จตัวมันน้ำหนักอันนั้นได้
เฮียโคตรเท่
เอาเข้าไหมจะจะออกอันนี้เอาป้าเอาเข้ามาได้ไงอ่ะ
ลุง
ไม่รู้มีคนพากูมา
ลุงลุงแต่งตัวเลยเนี่ย
มีคนพากูมาดิ
ฉลามนี้
ลุงลุงข้างในเป็นไงบ้างลุงเคลียร์ไหมข้างในเคลียร์ไหมลุง
ดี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 เลย
ไอ้เฟรมมึงเป็นบริการเหรอ
มีคนคุมกูเยอะมีคนคุมกูเยอะเลยอ่ะ
กูกูนี่กูรู้มือลุงอยู่กูรู้มือลุงลุงอยู่
ลุงนี่ลุงลุงไอเกียร์ครับคนนี้คนนี้ลุงไอเกียร์ลุง
เออลุงไอเกียร์ก็พูดไม่ได้ลุงลุงไอเกียร์ก็พูดไม่ได้
อ๋อลุงไม่ได้พูดไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขนาดน้องเมียกูได้แท้ยังพูดไม่ได้เลยเหี้ยโอซีอ่ะ
ไอเกลเงียบก่อนนะลูกเกล
ห้ามพูดเด้อห้ามพูดเด้อเอาเข้าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้จะจะเสร็จแล้วมันจะเสร็จแล้ว
อะไรนะ
แป๊บเราแป๊บเราแป๊บเดี๋ยวแปดแปดสิบ
มากูไปทำอะไรมันๆหน่อยเลยมีอะไรมันๆปะ
มีอาวุธไหมล่ะอยากมีอาวุธต้องมีต้องต้องมีอาวุธอ่ะพาไปได้เลยตอนนี้
มีบูปินอะ บูปินก๊อป
อะไรครับบูปินไมก๊อป
ไม่ของลุงของลุงพี่เฉินบอกว่าเดี๋ยวเขารอเปิดของเขาหมดก่อนนะลุงเดี๋ยวเขาจัดให้ลุงเรีย
แม่ไม่จะหมดเลยนะเติมไปเท่าไหร่นะคนร้าน
ไว้กูให้ไปหมื่นลูก
ป้าแล้วแล้วแล้วเขาเติมไปอีกห้าหมื่นลูกอ่ะบางว่าไงว่าเขาจะเปิดหมด
ชาติหน้าเหี้ย
แกเติมกลับให้ฟาร์มแล้วมั้งน่ะ
เลขจะดีลุงโคตรสวย
อ้วนเกินไปเปล่า
และและและเซล่ามาเติมไปกี่ลูกวะไอ้เหี้ย
ไอไอไอเซล่า
ไม่เติมครับ
ยังไม่ได้เติมครับมันบอกว่าลงทุนหมดแล้วครับ
อ๋อมายิงยาน่ะเหรอ
ใช่ครับ ไอติมพี่ขอข้าวหน่อยดิ
พี่ผมไม่มีกันเปิดเปิดสี่สิบเก้าลูกเนี่ยรอ
อ๋อผมรอไปชาติ
ผมยังไม่เคยเปิดเยอะเท่าไอ้เฉินเลยเหี้ยแม่งเติมกันได้ไงวะไอ้สัตว์
โอ้โหทั้งนั้นเลยในห้อง
เอาออกออกออกเราเราเราเข้าใหม่เข้าใหม่
เข้าไปทำไม
เข้าไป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 
เข้าไปทำไมอ่ะ
เอาเข้าไปเปิดกระชังไง
กูไม่เปิด
อ๋อ
เปิดทำไม
เขามาหามึงไอแวนเขามาหามึงพ่อมึงมาหามึงครับไอแวน
ทำอะไรอย่าอย่าอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรดีกว่า
ไม่ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ผมเข้าได้ใช่ไหม
เข้าไปเลย
ปะล่ะ
ฮะ
คนไหมล่ะให้มีอาวุธดิ
มึงก็ปล้นสิไอ้เหี้ย
ปั๊มปัดปัดปัดเปล่านะ
เออเดี๋ยวกูยืน cover ให้
ดี
เออไปปล้นดิไป
ดีไปดิ พี่เบนพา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 ไปส่งอันนี้หน่อยกระดาษกระดาษไปเกาะปะพี่เบนไปเกาะปะ ไปเกาะกันปะ
เออกูยังไม่เคยไปเกาะเลยไอ้เหี้ยพากูไปเกาะหน่อย
ไปดิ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 
พี่ตื่นเช้าเนาะพี่มาตั้งแต่สิบโมงแล้วเนี่ย
คือเราลุยเกาะสองคนเลยนะคิดไหม
อ่า มันมันไร้กฎหมายใช่ปะ
ใช่
แล้วมึงเอาดูไว้ไปแทงอย่างนี้มันจะได้เหรอไอ้สัตว์
ไม่ไปแค่ปลอมตัวดิใส่ซื้อหลามคู่ป่ะล่ะซื้อหลามป่ะใส่ใส่หลามไหม
ไอแวนลุงบอกว่าลุงบอกว่าเขาจะรับกูเป็นลูกเขาบอกเขาเบื่อมึงละ เขาพูดกับกูอย่างเงี้ย
กูมีเงินเป็นแสนเลยในตัว ต้องเก็บไหม
เก็บก่อน คิดว่าไหวสองคนไหว
มึงได้ลงบอกให้ๆจริง
เอาดี ลองเลยไหมล่ะ
ใครอ่ะ ใครจะต่อยกูอ่ะ
ไปไหนไปล่ะลองลองหายไปละ
ไปไปปล้นไปปล้นเราก็ได้
ไอ้เหี้ย
เอาแม่งเลยปะไอสัตว์ไปดิไปดิไปดิไอ้เหี้ยไปดิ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 
อ่าไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยขับรถภาษาอะไรวะ
โทษครับโทษครับ
ถ้าขอโทษหายมันก็ไม่มีคนตายในโลกหรอก
โทษครับโทษครับ
แก๊งไหนเนี่ย
เออไม่ใช่หายครับครับ
สิบล้าน
อุ้ย ผมผมมีร้อยสามสิบ
เฮ้ย ชุดเท่ว่ะชุดเท่ว่ะเข้าแก๊งด้วยได้ปะ
วันนี้ล้านหนึ่งยังไม่มีเลยครับ
เฮ้ยไป
ไป
ไปทำธุรกิจด้วยกันไหม
ธุรกิจอะไรครับ
ไปปล้น
เฮ้ยปล้น
ไปเปล่า ไปเปล่า
มีแต่กำปั้นนะเดียว
มีแต่กำปั้นนี่
นั่นแหละกูก็กำปั้นเหมือนกัน ไปไหม
นี่นะ
ก็เรื่องนี้ก็เรื่องก็เรื่องนี้เรารู้สี่คนใช่ไหม
ใช่เรารู้กันสี่คนเว้ย มึงกลัวเหรออกข้างซ้ายใจหรือปอดไอ้เหี้ยไม่เหมาะกับชุดมึงเลยเว้ยถ้ามึงถอดใจอ่ะไอ้เหี้ยชุดมึงไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วกูบอกให้
สักเต็มตัวดูดิสัก
ไอ้เหี้ยรอยสักไอ้เหี้ยกลัวเจ็บเป้ามึงอ่ะสักอะไรกลัวเจ็บเป้าหรือใช้ยาสลบไอ้สัตว์กูถามจริง
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เอองั้นก็ไม่เปลี่ยนชุดเลย
ชุดมาครับเปลี่ยนชุดมา
เลขหกเลขอะไรวะเลขอะไรวะ
หกหกหกสี่
หกสี่ไป
แถวแถวแถว
หกสี่หกห้าไปดิ
ได้ครับโอเคได้ได้
โอเค
เจอกันท่าเรือ
เจอกันท่าเรือเจอกันท่าเรือ
โอเค ได้ได้ได้ครับ
มึงเห็นแพะปะ
ได้แพ้ละเรา
แล้วถ้ามันจำไล่เราแล้วถ้ามันจำเราได้ในในเกาะอย่างงี้มันไม่สามารถเอามาเล่นในเมืองได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอในเกาะคือจบในเกาะเลยเหรอ
ห้ามมี story เกาะห้ามมี story ห้ามห้ามห้ามเอาเข้ามาในเมือง
โอเคสวยเด็ดสัตว์ไอ้เหี้ยงั้นคนมันก็ระวังตัวกันตลอดนะดิ
โอ้โหป่ามันสู้มันสู้ทุกคนอะ
ไม่แล้วมันเจอไปมันไม่ใช่แบบ deathmatch เลยเหรอวะแบบฆ่ากันอย่างเดียวเลยปะ
ต่ออะไรอ่ะมันมีพวกฟาร์มด้วยฟาร์มแบบไม่มี
อ๋อเอาฟาร์มไปสู้แล้วอะไรกูเดี๋ยวกูเข้าไปคุยให้ไปแล้วมึงก็แทง
ได้ได้ได้เราเรียนเราเรียน